สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยนะครับก็จะมา สุ่มกิจกรรมครับผมกิจกรรมส่งท้ายปีนั่นเอง กิจกรรมนี้เลยนะครับผม ของรางวัลนะครับก็ตามนี้เลยครับผมคริสต์มาสนะครับสองชุดนะครับแล้วก็เครื่องประดับในเซตคริสต์มาสนะครับหนึ่งหนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็บัตรเติมเงินไร้สังกัดนะครับห้าสิบบาทหนึ่งใบนะครับลายจะ สิบชิ้นนะครับผม เรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าใครเนี่ย จะได้ไปนะครับผม ขออนุญาตเข้าเว็บ random แป๊บนึงนะครับ เว็บ random นี้คือเว็บที่ดีที่สุดนะครับเพราะมันให้ใช้ฟรีครับผม แปดสิบสองท่านนะครับ โอ้เกินเกินเกิน ก็เราจะมาสุ่ม รายเทมกันก่อนเลยนะครับสิบชิ้นครับ ครับผมก็เอ้ยผิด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  ท่านสุดท้ายครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบท่านนะครับผมก็ ครบแล้วนะครับ มาต่อกันที่ บัตรเติมเงินเลยดีกว่าครับผมบัตรเติมเงินหนึ่งใบนะครับผมสำหรับท่านที่สุ่มไปแล้วเนี่ยได้ของรางวัลไปแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับอีกแล้วนะครับผม บัตรเติมเงิน อ่ะได้ไปแล้วครับผม สี่สิบเจ็ดครับ
What happens in Vegas stays in Vegas.
แล้วก็ มาถึง เครื่องประดับนะครับในเซตชุดคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมก็เป็นพวกหมวกเขาอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็สามารถเลือกตัวละครแล้วก็เลือกได้นะครับว่าท่านเนี่ยอยากจะได้ของประมาณชิ้นไหนอะไรยังไงนะครับผม
Vegas.
แล้วก็มาถึงนะครับสองชุด เป็นเสื้อกางเกงหรือว่าเป็นกระโปรงก็ได้นะครับเลือกตัวละครได้ครับผม
What happens in Vegas stays in Vegas.
ท่านสุดท้ายครับ เอาละครับก็ ครบแล้วนะครับสำหรับลายสิบชิ้นมาเติมกันหนึ่งใบนะฮะชุดสองชุดแล้วก็เครื่องประดับหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับผม ยังไงผู้ที่ได้ของรางวัลนะครับก็ช่วยติดต่อเข้ามานะครับในเพจด้วยนะครับผมจะได้ ส่งไปถูกคนนะครับแล้วก็ช่วยเลือกของกันเข้ามาด้วยนะครับสำหรับ rare item นะครับผมจะ ส่งไปแบบสุ่มๆนะจ๊ะจะได้ ลุ้นระทึกกันนิดนึงนะครับว่าใครเนี่ยได้อะไรนะครับผม ก็สำหรับรายชื่อของผู้โชคดีนะครับผม ดูกันได้เลยนะครับ ในช่วง ปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผมมีเงินทองใช้ตลอดปีเลยทีเดียวนะครับก็จะได้มีเติม ตังเติมเกมกันเยอะๆนะครับ หาปังกันได้เยอะๆนะฮะแล้วก็ เอามาแบ่งผมด้วย อยากได้อะไรก็ขอให้ได้อย่างนั้นเลยครับใครอยาก ได้แฟนใหม่ก็ขอให้เจอเนื้อคู่ไวๆนะครับใครที่อยากเปลี่ยนเมียใหม่ก็ขอให้ เอ่อเจอคนใหม่ไวๆนะครับผม ใครที่สนใจนะฮะอยากจะเปลี่ยนเมียใหม่ต้อนรับปีใหม่นะฮะใครที่อยากจะเปลี่ยน สามีใหม่ต้อนรับปีใหม่นะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะ สรรหาสรรหามาให้นะครับ เหมือนเพจหาคู่ยังไงอย่างนั้น
Okay. If you came to party tonight, I need y'all to get y'all drinks in the air. Get your Ciroc bottles in the air. And if you see a sexy lady right now, put your fucking hands up. Your body looking amazing when you're dancing like that. Girl, get up on the stage and go and do your thing. Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back? Go ahead, pull a one eighty, you're my boomerang.
เอาละครับก็ นี่ครับรายชื่อของผู้โชคดีนะครับผมก็ ติดต่อเข้ามารับของกันด้วยนะครับ ขอเป็นภายในสามวันแล้วกันนะครับผม หากเกินสามวันไปเนี่ยขออนุญาตนำของนั้นๆนะครับมาสุ่มใหม่นะครับเพื่อให้ผู้คนที่ไม่ได้ของนะครับผมก็มีสิทธิ์รับของกันต่อไปนะครับสำหรับรายไอเทมเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดส่งให้เลยนะครับไม่ต้องยืนยันตนก็ได้นะครับแต่ว่าบัตรเติมเงินนะครับผมแล้วก็ ชุดนะครับเครื่องประดับเนี่ยช่วยกรุณานะฮะ inbox กันเข้ามานิดนึงนะครับว่าต้องการชุดตัวไหนอะไรยังไงนะครับผมแล้วก็เครื่องประดับนี่ก็อยากได้แบบไหนนะครับตัวไหนบัตรเติมเงินก็ขอสังกัดให้มันด้วยนะครับผมก็ inbox กันเข้ามาเลยนะครับสำหรับผู้ที่โชคดีนะครับผม ในส่วนของร้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งไปเลยนะครับมีแค่เนี่ยนะครับบัตรเติมเงินชุดนะครับเครื่องประดับนะครับย้ำอีกครั้งว่าให้ติดต่อกันเข้ามาด้วยนะครับผมไม่งั้นเกินสามวันเนี่ยผมจะนำมาสุ่มนะครับอีกรอบนึงเลยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ร่วมกิจกรรมกันอย่างนี้นะครับกิจกรรมทางเพจมีเรื่อยๆนะครับติดตามกันด้วยนะครับฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับยังไงปีใหม่นะครับก็อย่าเที่ยวกันเยอะนะครับผมดูแลตัวเองดีๆนะครับปีใหม่แล้วก็ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม